ชุดไฟหน้าหลังจักรยานสามารถเปลี่ยนแสงได้หลายโหมดไปดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวมาลองดูแสงสว่างตอนคืนกันเลยนะครับ กดขึ้นมานะครับ อันนี้เป็น step ที่1นะ แสงสว่างมองเห็นพื้นที่ได้ชัดเจนแบบนี้เลยนะครับ ความสว่างอยู่ที่ 1,000 ลูเมน กดไปครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นระดับที่ 2 แสงจะ drop ลงไปครึ่งหนึ่งนะครับ กดไปครั้งหนึ่งอันนี้เป็น step ที่3นะครับ ลักษณะไฟจะพุ่งไปข้างหน้า กดไปครั้งหนึ่งอันนี้เป็น step ที่4นะครับ ไฟจะพุ่งไปข้างหน้า แล้วก็เพิ่มความสว่างด้านข้างขึ้นมา กดไปครั้งหนึ่ง อันนี้เป็น step ที่5นะครับ ไฟจะสว่างดับสว่างดับสลับกันไปช้าๆ และนี่ step ที่6นะครับ จะเป็นไฟกระพริบนะครับลองดูแสงไฟด้านหน้านะครับ อันนี้ step ที่1นะ step ที่2 step ที่3 step ที่4 step ที่5 แล้วก็ step ที่6นะครับ มาดูแสงไฟท้ายตอนคืนกันนะครับ กดไป 1 ครั้งนะครับ อันนี้โหมดที่1นะ ไฟจะวิ่งไปวิ่งมาแบบนี้นะครับ กดไปครั้งหนึ่งนะ อันนี้เป็น step ที่ 2 จะเป็นไฟติดค้าง กดไปครั้งหนึ่งอันนี้เป็น step ที่3นะครับ ไฟจะวิ่งสลับไปมา กดไปอีกครั้งหนึ่งอันนี้เป็น step ที่4นะครับ อันนี้เป็น step ที่4นะครับ จะเป็นโหมดไฟกระพริบ กดไปครั้งหนึ่งอันนี้เป็น step ที่ 5 ไฟจะวิ่งแบบเร็วๆ อยู่ไกลๆก็มองเห็นแสงไฟได้ชัดเจนแบบนี้เลย สนใจกดสั่งซื้อตะกร้ามุมซ้ายมือหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลย มีเก็บเงินปลายทาง มีข้อสอบถามตรงไหนพิมพ์พูดคุยไว้ได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ